สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมเล่มนี้ เป็นมีดที่มีรอยจารหลวงพ่อเดิม ทั้งด้ามแล้วก็ฝัก ใครที่ชอบมีดยุคต้นด้ามไม้ฝักไม้ ขนาดความยาว สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง ใบ เจ็ด นิ้ว รัดหวายเก่า แนะนำเล่มนี้ครับ มีรอยจารหลวงพ่อเดิม ครบเลย มีทั้งบริเวณปลายด้าม บริเวณด้ามนะครับ แล้วก็มีที่ฝักด้วย เรียกว่าจารรอบเล่มเลย เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิม ด้ามไม้ฝักไม้ ลักษณะของใบมีดก็จะมีความหนาใหญ่ แล้วก็จะมีร่องรอยของกาลเวลาติดอยู่เยอะ ผมไม่ล้างไม่ขัดนะครับ เพราะว่าอยากให้อยู่ในสภาพเดิมให้ได้มากที่สุด ใครที่ชอบมีดสันหนาๆ เล่มนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิม ถึงแม้จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้ แต่พุทธคุณก็ดีเทียบเท่ากับมีดราคาหลักแสนหลักล้านนะครับ ใครที่อยากได้เรื่องของพุทธคุณแนะนำให้เล่นเป็นด้ามไม้ฝักไม้ครับ ราคายังพอจับต้องได้ มีดเล่มนี้เก่ามาก เป็นมีดชาวบ้าน ช่างชาวบ้านนะครับ และเป็นมีดที่มีรอยจาร แสดงว่าต้องเป็นมีดในยุคต้นๆที่หลวงพ่อเดิม ท่านมีเวลาจารให้นะครับ เนื่องจากหลวงพ่อท่านเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงมาตั้งแต่นมนาน เพราะฉะนั้นการจะจารรอยจารในมีดให้ได้ ต้องเป็นช่วงที่ท่านมีเวลา หรือไม่ก็ต้องเป็นมีดที่ท่านตั้งใจจารให้กับลูกศิษย์คนสนิทนะครับ ถึงจะจารให้ หลวงพ่อเดิมมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ การจารมีดแต่ละครั้งก็ต้องใช้เวลาใช้สมาธิและความตั้งใจนะครับ ใครที่อยากได้มีดหลวงพ่อเดิม ที่มีรอยจาร แล้วก็เล่มค่อนข้างใหญ่สักหน่อยนึงก็คือ สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง โทรสอบถามผมมาที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ เจ็ดสองหนึ่ง ศูนย์เก้าห้าเก้า เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ แล้วก็มีเบอร์สำรองนะครับ ศูนย์เก้าแปด หนึ่งหนึ่งหก ห้าสองหนึ่งสี่ รับรองว่าสวยถูกใจ แท้ทันยุคไม่ผิดหวังครับ เป็นลายโพโบราณโพยกต้น เก่าสวยงาม มีร่องรอยของสนิมนะครับ เป็นธรรมดาของเหล็กเก่า ได้มาแบบไหน ปล่อยแบบนั้น อายุเป็นร้อยปีนะครับ จริงๆ พวกคราบสนิมคราบไคลพวกนี้ถ้าขัดก็ออก แต่ผมไม่ขัดครับ ผมอยากให้เก่าแบบไหนก็ให้เก่าแบบนั้นไปเลย ท่านใดชอบสนใจก็อย่าลืมโทรมาหากันได้ครับ กั่นทำจากเหล็กดำ เป็นเหล็กโบราณนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ หากทุกท่านชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ